สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ ตีแตกข้อสอบ BUU-GET กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Nares Surasith ครับ ผู้ที่เขียนหนังสือภาษาอังกฤษกว่า 65 เล่ม คอร์สออนไลน์สอนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Nares Surasith ทั้ง TOEIC TOEFL grammar การแปลอื่นๆอีกกว่า 50 คอร์สสอนที่มหาวิทยาลัยต่างๆ ทั้งระดับปริญญาตรีโทเอกกว่า 10 มหาวิทยาลัยกว่า 30 ปี โดยคอร์สออนไลน์ตีแตกข้อสอบ BUU-GET คอร์สนี้ตัวผมเองได้จัดทำข้อสอบ ได้จัดทำแนวทางในการที่จะสอนท่านทั้งหลาย ให้ความรู้ท่านทั้งหลายเพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาคุณภาพชีวิต โดยข้อสอบของมหาวิทยาลัยบูรพาแบ่งออกเป็น 3 ส่วนเล็กๆ ความจริงก็ไม่ได้เล็กเป็น 3 ส่วนนั่นแหละ แต่ว่าใหญ่พอสมควรนั่นก็คือส่วนแรกว่าด้วยเรื่องของ grammar grammar never change ท่านอย่าคิดว่า grammar มันจะเปลี่ยนแปลงไป grammar อย่างไรก็เป็น grammar คล้ายกับข้อสอบของ TOEIC ซึ่งอาจารย์ nares เป็นคนแรกที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับ TOEIC เมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้ว ตีแตก TOEIC ประมาณนั้นนะครับ และข้อสอบ grammar จะคล้ายกับ CEFR ดังนั้นในชุดนี้เนื้อหาในคอร์สนี้ จึงบรรจุด้วยเนื้อหาของ grammar ที่สมบูรณ์แบบไว้ให้กับท่านทั้งหลายได้เห็นภาพและก็กระจ่างแน่นอนเวลาเรียนนะครับ ไม่ว่าท่านจะมีความรู้พื้นฐานภาษาอังกฤษดีมากขนาดไหนก็ตาม หรือไม่ดีก็ตาม คอร์สนี้รับรองได้เลยว่าอธิบายให้ท่านเข้าใจ grammar ได้อย่างโปร่งใสแน่นอน ได้อย่างกระจ่างแน่นอน อย่างที่สองคือในเรื่องของคำศัพท์ ซึ่งผมได้นำวิธีการดูคำศัพท์ และวิธีการในการใช้ prefix root suffix การผสมคำ บางครั้งในภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นการสร้างคำใหม่ก็จะใช้การผสมคำเป็นหลักนะครับ ในการวิเคราะห์ ถ้าเราได้คำหนึ่งคำต่อไปเราก็อาจจะสามารถที่จะรู้ได้ เช่นคำว่า employ เรารู้ employ แต่ถ้าเราเห็นวันดีคืนดีเป็น employee เราก็จะรู้ว่านี่เป็นคน เราเห็นคำว่า employment เราก็จะรู้ว่านี่ไม่ใช่คน แต่การแปลยังคล้ายๆเดิม เหมือนเดิมก็คือจ้าง เหมือนเดิม จะมีการจ้างคนจ้างหรือจ้างอันเดียวกัน ถ้าใส่คำว่า unemploy อ๋อ ข้างหน้าเป็น prefix นั่นแสดงว่าไม่จ้าง ท่านจะรู้วิธีในการกำหนดคำศัพท์ อย่างที่ 3 เป็นข้อสอบที่ถือว่าออกข้อสอบเยอะที่สุดของมหาวิทยาลัยบูรพานั่นก็คือการออกข้อสอบ reading comprehension ซึ่งแน่นอนว่าการอ่านนี้เป็นศาสตร์และเป็นศิลป์ในความคิดของผมและในการสอนของผม แต่ไหนแต่ไรมาไม่ต้องการ educate นักศึกษาของผมนักเรียนของผมให้ไปจิ้มข้อสอบ ให้ไปดู 1 2 3 4 เพื่อจิ้มข้อสอบไม่ครับ เพราะการทำข้อสอบในฐานะที่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย การทำข้อสอบ reading comprehension เพื่อ educate students, improve the quality of student คุณต้องพัฒนาตัวเองพัฒนาอย่างไร พัฒนาด้วยการอ่านให้รู้เรื่อง ดังนั้นการที่จะทำข้อสอบ reading comprehension ได้ และได้ความรู้ด้วย อย่าลืมได้ความรู้ด้วย จึงจะพัฒนาตัวเราเองได้ คือหนึ่งท่านต้องรู้คำศัพท์ในนั้นอย่างเพียงพอ ในคอร์สนี้ผมให้คำศัพท์ แจกคำศัพท์ ทั้งคำศัพท์ ลักษณะคำการอ่านและความหมาย 1,300 กว่าคำแนบกับเอกสารไว้ในคอร์สออนไลน์นี้ครับ อย่างที่สองท่านจะต้องรู้วิธีเดินประโยคเวลาแปล สูตรในการใช้ด้วยการคิดเองของผมนี้คือ 4 3 2 1 5 4 3 2 1 6 4 3 2 1 ท่านฟังผมตอนนี้อาจจะยังไม่รู้เรื่อง แต่ท่านไปดูตัวอย่างก่อน และเข้าเรียนท่านจะรู้ว่าภาษาอังกฤษ English and Thai are totally different according to the modifications. ถ้าเราเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะเข้าใจภาษาอังกฤษได้มากขึ้น ท่านจะรู้เลยว่าออกตำแหน่งนี้เหมือน TOEIC CEFR หรือบูรพาตอบคำนี้ คำนี้ลงท้ายด้วยอะไร suffix ending ในตัวสุดท้ายครับ ในเรื่องของคำศัพท์ จะทำให้เราได้รู้ตำแหน่งคำและวางคำศัพท์ได้ถูกต้องแปล สอนวิธีแปล สอนวิธีเดินประโยคในการแปลให้กับเราท่านทั้งหลาย ได้รับทราบและท่านจะสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้รู้เรื่อง เพราะคอร์สนี้สอนวิธีจับปลา ไม่ได้สอนการเอาปลาไปให้ สอนวิธี <coughs> นำปลาที่จับได้ไปทำ <coughs> ธุรกิจต่างๆ ได้ต่อไปนั่นเองครับ นอกจากนี้นอกจากการอธิบายที่ละเอียดชัดเจนและเข้าใจง่าย ผมยังมีข้อสอบที่ใช้ประกอบการสอนกว่า 400 ข้อ ข้อสอบทั้งหลายมีวิธีวิเคราะห์ ผมพาทำวิเคราะห์ให้เห็นภาพชัดเจน วิเคราะห์ให้ท่านดูว่าออกข้อสอบแบบนี้ดูจากไหน พร้อมกับให้คำศัพท์ประกอบตลอดไปด้วย และการอ่านก็พาท่านทำเป็นตัวอย่างในการอ่านเดินประโยคแบบใด และดูตรงไหน อ่านแบบนี้ได้ความรู้ได้ความเข้าใจว่าอย่างไร และทำข้อสอบอย่างไร ลักษณะการทำข้อสอบจึงสำคัญ ข้อที่ 3 พูดถึงการอ่าน 1. รู้คำศัพท์อย่างเพียงพอ ท่านต้องเพิ่มคำศัพท์ในนี้มีให้ 2. รู้การเดินประโยคเวลาแปล จึงจะอ่านภาษาอังกฤษรู้เรื่องไม่งูปลาปลา 3. รู้เทคนิคการทำข้อสอบ รู้ลักษณะคำถาม รู้วิธีกลับไปอ่าน text เพื่อจะรู้ว่าออกข้อสอบหรือถามอะไร เราก็จะทำข้อสอบได้ทันเวลาและถูกต้องมากด้วยเช่นกัน เหล่านี้คือใจความสำคัญของเนื้อหาตีแตกข้อสอบ BUU-GET ไม่สามารถอธิบายในคลิปสั้นๆ ได้ทั้งหมดครับ เจอกันในคอร์สเรียน ผมมั่นใจว่าท่านเรียนรู้เรื่อง และทำคะแนนได้มากกว่าที่ท่านคาดหวังแน่นอน